สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับท่านที่สนใจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ที่ดินต่างๆนะนะครับ มีที่ดินนะครับ ที่ดินอยู่แปลงหนึ่งนะตรงนี้นะครับ ตรงข้ามร้านของผมเนี่ยก็มีอยู่ห้าไร่กว่า ห้าไร่กว่านะครับ ถ้าท่านลองมาเช็คดูได้เลยนะครับ ว่าเส้นประมาณโรงพยาบาลลำพูนตรงมาเรื่อยๆ ถึงเทศบาลริมปิงครัววันดีเนี่ยนะครับ เส้นเนี้ยงานนี้เขาขายกันสามล้านกว่าละ นะครับแต่เส้นที่ดินแปลงนี้นะครับ หน้าครัวดีสามแยกเนี่ยท่านเลี้ยวเข้ามานะ เลี้ยวเข้ามาก็ประมาณสักเจ็ดร้อยเมตร ก็จะเจอร้านสมศักดิ์พาณิชย์ ตรงข้ามเนี่ยมีอยู่ห้าไร่กว่า นะครับหลักการซื้อที่ดินนะครับจำไว้เลยนะครับหนึ่ง น้ำไฟก็ต้องพร้อมสองถนนกว้างนะฮะ สาม ที่สำคัญคือซื้อแล้วกำไรทันทีณวันที่ซื้อนะครับ ท่านซื้อไปแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ซื้อไปแล้วท่านกำไรทันทีเลย นะครับฝากไว้นะครับ ฝากไว้เลยนะฮะ